แรงจูงใจในการก่อคดี จากการสอบสวน หนุ่ยให้เหตุผลว่า ต้องการระบายความเครียดและความแค้นจากอดีตที่ถูกทำร้ายตอนเด็ก มีแรงขับทางจิตใจที่บิดเบือนต้องการอำนาจเหนือผู้อื่น ไม่มีความรู้สึกผิดชอบชั่วดีในระดับปกติ และไม่รู้สึกเสียใจกับสิ่งที่ทำ นักจิตวิทยาอาชญากรไทยวิเคราะห์ว่า หนุ่ยมีลักษณะของไซโคพาธ คือมีความเย็นชา ไม่รู้สึกผิด รู้จักเลียนแบบอารมณ์ของผู้อื่นเพื่อหลอกลวง และมีแนวโน้มใช้ความรุนแรงเพื่อสนองความพอใจส่วนตัว บทลงโทษและผลการตัดสิน ศาลตัดสินให้ประหารชีวิตในหลายคดี แต่เนื่องจากจำเลยให้การรับสารภาพในชั้นสอบสวน จึงลดโทษเหลือจำคุกตลอดชีวิต ปัจจุบัน หนุ่ยถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำกลางบางขวาง และถูกจัดอยู่ในกลุ่มนักโทษอันตรายพิเศษ ที่ต้องควบคุมอย่างเข้มงวด ทางช่องขอฝากเพื่อนๆ กดติดตามช่องไว้ เพื่อจะได้ไม่พลาดกับบทสรุปของฆาตกรต่อเนื่องรายต่อไป